เอาครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งช่วงนะฮะนี่คือสกู๊ปของรายการ Race Show ของเรานะครับคุณผู้ชมครับกับพี่โต้งสวัสดีฮะ
ครับ สวัสดีครับครับ
พี่โต้งกนกเทพนะครับพี่โต้งครับวันนี้ทางรายการของเรามาเนี่ยเราเห็นสีใหม่ๆพี่โต้งทำเยอะทั้งสีโครเมียม
จ้า
โครมทอง
อ่า
โครมชมพูนะครับแล้วก็มีทั้งหุ้ม diff ได้สีส้มสีเหลืองผสมสีเองตามใจชอบ
อ่าฮะ
ตอนนี้รถพวกซูเปอร์คาร์เนี่ยเขาก็มีกระแสนี่สมัยก่อนที่ดังๆก็คือ matte black หรือทำสีดำด้านแต่ว่ามีความมันๆที่ล้อเนี่ยที่อยู่ด้านหน้าผมเป็นสีใหม่ของทางพรหมนิมิต
ครับสี super black
Super Black
เงาโคตรโคตร
การผสมสีทำยังไงให้มันดำฉ่ำขนาดนี้ครับ
อันนี้เป็นสีสั่งพิเศษอะไม่มีขายตามท้องตลาด
อ๋อเหรอ
ครับเป็นดำแบบสุดๆดำ
อืมดำมากๆนี่โกเลย
ดำมาก แล้วแม้กระทั่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเซ็ตแม้กระทั่ง
ครับผม
powder coat ข้างใต้ก็ต้องเป็นสีดำ
โอ้โห ก็คือ powder coat ปกติไม่ใช่สีดำนะ
powder coat ปกติเป็นสีเทาแต่สี
สีเทา
super black powder coat ต้องใช้สีดำด้วย
ก็คือดำเป็นพื้นแล้ว
ต้องจัดเซ็ตแล้วก็ข้างบนก็เป็นสีดำพิเศษอีก
พ่นสี super black อีก
ใช่ฮะ
แล้วก็แลกเกอร์
แลกเกอร์ก็ต้องเป็นเซตของมันมันถึงจะเงาได้ขนาดนี้
โอ้โห
อันนี้เป็นสีพิเศษ
เอางี้ดีกว่าถ้าลูกค้าทั่วไปนะฮะ ที่ walk in เข้ามาเนี่ย ถ้าจะทำสีนี้
ครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนพี่โต้ง
หนึ่งวันฮะมาเช้าเย็นเสร็จ
มาเช้าเย็นเสร็จ
ครับ
โอเค
แต่นี้ใช้เวลานิดนึงสีมันค่อนข้างปราณีต
เพราะว่า ให้มันเนี้ยบ
ใช่ฮะ
นะเพราะอยากไปให้ไปทีเดียวเลยแล้วก็
แล้วสีตัวนี้เนี่ยเท่าที่
ค่อยกลับมาทีหลัง
test มาเนี่ย
ครับ
ไม่มีปัญหาเลยนะฮะอันนี้100%คือไม่มีปัญหาเรื่องลอก
ไม่ลอกไม่ร่อนไม่ด่าง
ครับไม่ลอกคือแล้วอีกอย่างข้อดีของสี super black เนี่ยเวลาโดนสะเก็ดหินดีดธรรมดาเราจะเห็นเป็นสีเทาข้างใน
ครับ โอ้โอ้เบื่อเบื่อใช่
แต่นี้ดีดก็ดีดไปข้างในก็ยังดำ
อ๋อ เพราะว่า powder ดำแล้ว
ใช่
เอ้ย เดี๋ยวนี้คุณเริ่มเข้าใจนะ อย่างนี้ กี่บาทอะต่อล้อ
ก็เริ่มต้นที่1,000 กว่าบาทต่อวงแล้วก็ใหญ่ว่ากันไป
คือตั้งแต่ล้อไซส์เล็ก
ยักษ์ ไซส์ยักษ์อย่างนี้ก็น่าจะประมาณร่วม2,000
คุณผู้ชมมีอะไรสงสัยโทรถามฝากเบอร์หน่อยพี่โต้ง
ครับเบอร์ที่ร้านนะฮะ 02-222-6433 2219393 แล้วก็เบอร์มือถือ 0816565333 ครับ
นะฮะย้ำนะครับ โทรในเวลาทำงานนะครับ
ย้ำ
ดูรายการตี 2อย่าโทร
ครับ
นะฮะนะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ